สวัสดีครับ วันนี้วันที่3/10ครับ63ครับ แนวทางหวยฮานอยครับ วันนี้ให้พิเศษทีเด็ด2ตัวครับ2ตัวครับ พิเศษให้4 4 1 4 4 4 5 4 6ครับ6 6 3 6 4 6 7 6 8อันนี้เน้นครับ เน้น6ไปวันครับเน้น6 6ครับ ธรรมดาครับ7 7 0 7 1 7 2 7 5 8 8 3 8 4 8 6 8 7วันนี้ผมว่าน่าจะมี8มามั่งฮะเพราะวัน7เยอะเหลือเกิน VP 9 9 1 9 2 9 7 9 8 2 2 0 2 2 2 4 2 7ผมว่า VP วันนี้น่าจะมี9อีกวันครับเพราะเห็นมี9เกือบทุกวันเลย แนวทางครับ ที่เด็ดครับตอน จะเที่ยงนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอให้ทุกคนรวยๆครับสวัสดีครับทุกคนครับ